แล้วก็ข้อมูลที่ไม่เป็นเท็จก็ค่อนข้างที่จะมากค่ะดังนั้นอ่ะเราต้องใช้เราในการกลั่นกรอง
จริง
เหมือนเราได้รับข้อมูลข่าวสารเข้ามาใช่ไหมคะ เราต้องใช้สมองในการที่กรองลงไปว่าเราจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อนี่คือเรื่องจริง
เออ
เพราะว่าอะไร มันจะได้ไม่เกิดปัญหาใหญ่โตขึ้นในสังคมแล้วก็สร้างความเกลียดชัง เพราะสุดท้ายแล้วว่าแนทไม่ได้ทำงานอยู่ในวงการเนี่ยแค่สิบปี แต่แนทอยากจะทำแบบในอนาคต
เออ
แล้วก็ดูแลคุณตาคุณยายค่ะ
อันนี้รอบรอบไฟ final รอบ final
นี่แหละเปิดประตูไทยแลนด์
รอบ final
เอ
เปิดประตูใหม่เหรอ
อ
เออ
อันนี้เปิดประตูไทยแลนด์นะ
ไม่ใช่แต่ว่าแต่แต่แต่ว่าพูดแต่แต่พูดจากใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพราะว่ามันมีหลายคนส่งมาให้แนทเนาะบอกว่าคนนั้นด่าแนทอย่างนั้นคนนี้ด่าได้อย่างนี้ให้แนทออกมาไลฟ์เลยออกออกให้แนท
เออ
ให้ออกมาโจมตีออกมาตอบโต้
ออกมาพูดเลย
เออ
ใช่แต่แนทก็รู้สึกว่ากับบางคนเนี่ยมันถ้าเราพูดไปมันก็เสียมันก็เหนื่อยเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยก็แนทก็เลยบอกอ่าทางผู้จัดการแล้วก็ทีมบอกว่าวันนี้เรามางาน
เออจริง
sewa เนาะแล้วก็ขออนุญาตเจ้าของงานนะคะ แล้วก็ขออนุญาตพี่ๆนักข่าวทุกคนในการแถลงทีเดียวจบดีกว่า
ค่ะ
ถ้าใครเอาถ้อยคำไปดัดแปลงหรืออะไรอย่างเงี้ย ทุกคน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 ที่ฟังอาจจะไม่สบายใจ แต่ว่าแนทสบายใจแล้วที่แนทได้พูดในสิ่งที่อยากพูดไป
นั่นแสดงว่ามันก็มีเพจล่าสุดที่โพสต์ว่ามีคนมาข่มขู่เราครับ
มีเหรอ
ใช่เนี่ยเปิดให้ดูเลยนี่เลยอ่านเลยอ่านเลย
อันนี้อันนี้ไม่รู้
เอ
นี่เอ
เหรอ
อมีนะคะ
อ่าล่าสุดนะคะ
อ
เอาละ
อ่านเลยเออ
แจ้งแล้วแจ้งแล้วล่าสุด
น้ำตาลสายตาสายตาคอนแทคเลนส์ต้องเข้าแล้วนะเออ
มีคนโพสต์เหมือนมันสายตายาวนะ
ใช่อันนี้คือ fake news หรือว่ายังไงมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหม
แจ้งเลย
แปลว่ายังไงอ่ะอันเนี้ย เขาข่มขู่ยังไงคะอันนี้
ก็ถามว่ามีหรือเปล่า
เออ
ไม่คือบางทีแบบว่าชาวเน็ตเขียนอะไรอีกอะคือเหมือนต้องเรียนภาษาไทยเรียนความใหม่อีกทีเหมือนกันเนาะ
เออเลิศเลิศเลิศ
เออ
เพราะบางทีมันไม่เข้าใจอะมันบางทีมันจะสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยมันมันงง
เออ เออ
ใช่
กันไปหมดแล้วคนอาจจะตีความได้ไปหลายแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยถามว่าอันนี้คือ fake news ไหมที่แบบว่าแบบว่ามีคนมาข่มขู่เราในเรื่องประเด็นนี้
อุ้ย
คือคือหนูรู้สึกว่ามันเวลาเราอ่านข้อความเนาะมันก็แล้วแต่การตีความค่ะสำหรับ
เออ
เออ
หนูเนี่ยคือต่อให้จะโดนข่มขู่หรือว่าโดนอะไรก็ตามเนาะหนูแค่รู้สึกว่า ถ้าเราต่อสู้อะยังไงความยุติธรรมมันก็เกิดขึ้นกับเรา อันนี้อันนี้หนูพูดจริงๆเนาะและที่สำคัญหนูก็ยังมีพี่นักข่าวอีกตั้งหลายคน <laughs> ถ้าสมมติว่าหนูมีปัญหาหนูก็จะหนูก็จะฟ้องทุกคนแล้วก็บอกว่า
ค่ะ เออ
ฟ้อง
ช่วยช่วยหนูด้วยแล้วก็
ฟ้องกัน
เตรียมเลยค่ะ
ไม่คือหนูเป็น
อุตส่าห์
คือหนู
แล้วหูเลยนะ
น้ำตาน้ำตายังไงบ้างตกใจน้ำตาตกใจยิ่งกว่า
น้ำ น้ำตาลก็แชร์ให้ ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้แนทยังไม่มีค่ะ แต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้ามีอ่ะคือปก
อ๋อ แจ้งไว้ก่อนหลังจากนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าปกติก็เป็นคนอ่าถ้าหนูไม่โพสต์แบบดาราจีนหรืออะไรเงี้ย หนูก็โพสต์น้อยมากค่ะเออถ้าถ้าสมมติหนูโพสต์ก็จะเป็นเรื่องที่อาจจะแบบว่าจริงจังขึ้นมา
เออ
แล้วก็ให้น้ำตาลช่วยแชร์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยัง
ยังไม่มีนะ
ยังไม่มีคน
เอ่ออ่ะสุดท้ายแล้วให้อยากให้สองคนฝากชื่อบริษัทเราเพราะว่าเป็นไวรัลมากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสัมภาษณ์ไปบริษัทเราที่ไปที่มาชื่ออะไรนะ
รวยคู่สิ
รวยคู่สิรออะไร
จดใหม่เหรอ
เอาต้องรู้เหรอ
ใช่ชื่อบริษัทคู่กันไงรวยสิคะเอออีกรอบหนึ่งเขา
อ๋อเหรอเธอเปิดบริษัทใหม่คู่กันชื่อบริษัทว่าอะไร
record ไม่ทันหนึ่งสองสาม
รวยคู่สิรออะไร
รวยคู่สิรออะไร
เอออ่ะที่ไปที่มายังไง
ใครคิดใครคิด
น้ำตาลคิดแล้วแนทเป็นคนไปจด
อ่ะ
อ๋อ
แล้วตอนไปจดคือเขาถามว่าเออโทษนะครับน้องเออน้องแน่ใจนะว่าใช้ชื่อ